เข้าคักเนาะบ่ได้กลับเลย
เขาคักเขาแน่อาจารย์ครับ นี่เป็นตัวอย่างเด้อครับ พี่น้องตัวอย่างเอามาให้เบิ่งเดี๋ยวบัดนี้ว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คุยบ่บัดนี้ว่าเนาะบางคนบ่แม่นคุยครับแม่นอีหลีถูกอีหลี
แนวทางครับผม
ครับ แนวทางครับ
แนวทางตัวเลข
ครับ
ตัวเลขพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตในงวดวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมนี่ก็ยังให้แนวทางเป็นหลักสูตรเดิมสูตรเลขกำลังวันและเลขยามถ้ายามไม่มาวันมาถ้าวันมายามจะไม่มา
ครับ
แน่นอนจับชุดออกมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีพี่แอดมินใน เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอ้ยผลออกมาแล้วอาจารย์
ครับครับก็ดี
ผลออกมาแล้ว เขาคักเขาแน่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ถือว่าชัดเจนนี่เลยครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนี่เลยครับวันที่ผ่านมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บัดนี้จากมือนี้ไปบัดนี้ต้องวดเนี่ยอาจารย์ท่านได้ว่างไปครับได้คิดไว้ไปนะครับได้คิดไว้ไปเพราะว่างวดเบื้องนึงนี่มันคักแล้วล่ะศูนย์เจ็ด
แบบบ่ได้กลับเลย
ว่าได้กลับเลยอาจารย์เขียนไว้เนาะมีศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดถ้าเลขมาเจ็ดเนาะอาจารย์ว่าเนาะ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวอย่างไปนำเอาอาจารย์จับให้พี่เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งให้นำเนี่ย
ครับครับครับ
ครับนี่อาจารย์อธิบายฟังว่าเลขงวดที่ผ่านมาครับ
คือ งวดจะ หนึ่งเมษาครับผมแอดมินหากกะมีก็ขอความแสดงความยินดีครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้รับทรัพย์ก้อนโตบางท่านเพิ่นก็โทรมาแสดงความยินดีครับผมก็คือตัวเลข หนึ่งเมษาผมที่ผมจับชุดให้ครับผมหนึ่งเมษานี่คือเลขวันผมให้เก็ต เลขกำลังวันแล้วก็เลขยามนี่ครับนี่จับชุดออกมาครับผมจับชุดจับชุดคู่จับชุดผู้ใดได้เบิ่งคลิปพศนะครับเนาะ
ครับ ครับ
เน้นให้ สองแปด ที่ขีดไปนี่ครับผมแต่มันมาเข่าศูนย์เจ็ดสองตัวแตกสองตัวแตก
ครับ
บ่ได้กลับเลย
เขาคักเขาแน่อาจารย์ครับนี่เป็นตัวอย่างเด้อครับพี่น้องตัวอย่างเอามาให้เบิ่งเดี๋ยวบัดนี้ว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คุยบ่บัดนี้ว่าเนาะบางคนบ่แม่นคุยครับแม่นอีหลีถูกอีหลีครับบัดนี้เข้ามาคุยกันว่างวดวันที่สิบหกนี่อาจารย์ได้คิดไว้ไปครับหลังจากหวยออกไปแล้ว
คือวันที่สิบหกเมษายนนี่ สิบหก เมษาผมว่าอยู่เฮาสิได้ปีใหม่ต้อนรับแอดมินหลายท่านก็ว่าอยากได้ค่ามาเที่ยวปีใหม่เมษาสงกรานต์นั่นละ
ครับ
บัดนี้มาฉลองบัดนี้ก็รับต่อเลยสิบหกเมษาสิบหกเมษาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางกลับกรุงเทพได้เฮา เดินทางกลับกรุงเทพพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต
พร้อมรับทรัพย์เลยบ่อาจารย์ครับ
ครับผม
โอ้สาธุสาธุ มาบ้านแล้วเดินทางกลับก็สิมีโชคพร้อมแมันบ่ครับเขียนวันที่ไว้นำเด้ออาจารย์เขียน
ครับผม
ชื่ออาจารย์ไว้พร้อม อันนี้เป็น
งวดก้อนนี่ เห็นอยู่นะครับเนาะ
ครับอันนี้แนวทางเบื้องต้นบ่อาจารย์
เป็น เป็นหยังงวดก้อนค่อยใส่ซองใบเพราะกระดาษมันเต็มพอดี
อ๋อครับครับครับ
สิบหกเมษายนสองกับหนึ่งมาแน่นอน
สองกับหนึ่งมาแน่นอนบ่ครับ
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์บ่ท่านจับคู่ให้บ่ครับ
ยังครับผมก็ได้จับสู่เพราะเพราะว่าผมก็ได้คิดเลข
อ๋ออันนี้เพียง
กำลัง
บ่ท่านได้คิดกำลังวันมันบ่ครับ
ครับผมเลขกำลัง
มีมันจะมีเลขกำลังแล้วก็เลขยาม
ครับผมแต่ว่าผมผมจะจับชุดให้ไปชุดเด่นต้นก่อนเมื่อก่อนผมเด่น เข้าเลขศูนย์เจ็ด
ครับครับ
บนแตกสองตัวแตกศูนย์เจ็ดแต่ว่าผมจะจะจับชุดเด่นให้ก่อน
ครับ ครับครับครับ
อันนี้คือคือเด่นสุดเลยที่เราเห็นอยู่
อืมครับผม
สิบแปดครับผม
หนึ่งแปด
ครับผมกับ หนึ่งแปด
ปาดเม็ดเดียวนี่มันว่าอาจารย์
เม็ดเดียวครับผมแต่ว่าถ้าสองมาเดี๋ยวผมจะจับจับชุดให้อีกครับผม
ครับผม
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ครับผม
อันนี้ถ้าหนึ่งมาคือ
ถ้าหนึ่งมากครับผมนี่
ถ้าหนึ่งมาจะมีหนึ่งแปดถ้าสองมาได้อาจารย์บัน
เป็น การ เป็นหนึ่งแปดนี่คือเป็นตัวเด่นแต่ว่าตัวเด่นที่สุดในหลักหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสอง
ยังได้ก็ได้เอาไปใส่
ก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเด่น
คือตัวเด่นคืออาจารย์จับให้หางเดียวก่อน
ครับผม ถูกต้องครับผม
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าจะเป็นลักษณะนี้นี่ก็ได้นี่ครับผมเป็นหนึ่งเก้าจังสี่ก็ได้แต่ว่ามันบ่เด่น
ครับผม
แต่ว่ามันบ่เด่นงวดวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ความรับทรัพย์ก้อนตัวแต่ว่าตัวเด่นมันขึ้นหนึ่งแปด
ครับผม ตัวเด่นคือหนึ่งแปด
แตกก็ได้พอแตกก็ได้คือศูนย์เจ็ดงวด วันที่หนึ่งเมษายนผมให้ รับทรัพย์ก้อนตัว เอาเอาสองเนาะครับผมเนาะเอฟซี
ครับเอา
บางท่านถามมา ลักเลขสองกันสอง ที่จับชุดให้ตัวใด
ครับผม
ครับผมถ้าชอบสอง
อันนี้คือหลักสองมาอาจารย์ครับ
ครับผมถ้าชอบสองคือคือจะเป็นนี่คือเอาเอาเฉพาะตัวเด่นครับผม
เอาเฉพาะตัวเด่น
ตัวร่องตัวกันนี่ก็ได้ให้
ครับบอท่านไห้งวดนี้เออ
เพราะว่ามันสามารถออกได้ทั้งร่องทั้งกันเข้าใจบ่พี่พี่แอดมิน
เมื่อนี้เมื่อนี้ไห้บ่ครับตัวร่องตัวกันเมื่อนี้บ่ท่านไห้หรือว่าอีก
ครับครับย่างย่างครับผมจะให้จะให้ไปสามชุดก่อน
อ๋อ รอให้อาจารย์เพิ่นไปคิดก่อนเนาะอันนี้ก็เลขเพิ่งออกมาเนาะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วพี่น้องวันนี้ว่าคือเอาเร็วแท้ว่าซั่น
อันนี้ผมให้เฉพาะตัวเด่น
อันนี้เอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
เอาพี่น้องครับกับ กองวดอาจารย์เพิ่นให้ไปเป็นน้ำจิ้มก่อนเด้อครับ เป็นน้ำจิ้ม
สนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาสามารถเลย อีกว่าอีกสามสองสามหมื่นนี่ลอตเตอรี่จะออกมาจำหน่าย
ครับ
ให้เรียนมีสองมีหนึ่ง
ครับ
เพื่ออุ่นใจ
ให้ติดสองติดหนึ่งไว้เนาะอาจารย์เนาะครับ
ถูกต้องครับผมเพื่อลุ้นรางวัลไงหกล้านสิบสองล้านสามสิบล้าน
ครับ ครับผม
ได้แน่นอน
ครับครับกะตอนนี้เดินทางมาถึงถ่ายคลิปแล้วอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ก็เชิญครับ
ก็อยากให้ เอฟ ซี เฮาติดตามพอไปเรื่อยๆ ก็พร้อมรับทรัพย์ก้อนโต ทุกๆงวดไปก็ก็ให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆครับที่มาให้แนวทางต่องวดครับ
ครับ ครับครับครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์โซ่ให้ห้าห้าบางบางท่านที่บ่ได้เบอร์โทรกันจะได้โทรมา
ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์เพิ่นสิเอาเบอร์โทรให้เด้อครับพี่น้องรอสักพักหนึ่งครับ
ครับผมห้าห้าห้าอยากได้เบอร์โทรโทรมาถามที่ว่าที่หากสิบแปดหรือหนึ่งเก้านี่ที่ผมจับชุดให้เบอร์ชอบสามารถเป็นตัวได้ได้ให้โทรมาติดต่อผมได้ เขาเข้าใจว่าพี่แอดมินผมที่
ครับครับเข้าใจครับ
ศูนย์หกสี่หกสามสี่ แปดห้าเจ็ด แปด
ครับเอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ
อ่าเดี๋ยวเบอร์เบอร์โทรผมครับ ครับผมนี่นี่คือเบอร์โทรผมได้
อันนั้นเบอร์โทรนะครับบ่มันบ่มันตัวเลขไอ้ งวดสิมาครับอันนี้เป็นเบอร์โทรครับศูนย์หกสี่ หกสามสี่แปดห้าเจ็ดแปดครับ
ครับผมพยายามพี่แอดมินห้าผมจับชุดให้แรก สิบแปด เอฟ ซี บ่มักก็มาถามว่ากระเบอร์มันสิบแปดเป็นตัวยังได้จริงสิเพราะผมจะมีในสูตรของผมอยู่
ครับโทษ
แต่ว่าตัวที่ผมมั่นใจผมจับชุดใดก็มั่นใจชุดนั้นว่ารับทรัพย์แน่นอนคือศูนย์เจ็ดที่งวดที่ผ่านมา
ครับ ครับอันนี้อันนี้เด่นที่สุดก็มีหนึ่งแปดกับสองเก้าครับ
ครับครับนี่ ครับผม
เอาก็โอเคครับเลยเบอร์โทรของอาจารย์นะเนาะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อีกเทื่อนึงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ